สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของชอบของใช้ของจากแฟนๆอ่ะวันนี้นะคะเรามีมาด้วยกันทั้งหมดห้าแพ็กเกจด้วยกันที่พูดเยอะเพราะว่าของเยอะวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเลยเริ่มกล่องแรกกันดีกว่านะคะรอบนี้เนี่ยมามีมาทั้งแบบเขาส่งมาให้ช่วยรีวิวนะคะก็กล่องแรกจะเป็นแก้วน้ำจาก
ของชอบของใช้ของจากแฟน
Wow Gear Thailand ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวให้กายช่วยช่วยกันแกะเลยนะคะเฮ้ยกายอย่าใช้คัตเตอร์ Wow Gear Thailand ถ้าอ่านชื่อออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
ๆว้าวเกียร์ไทย
ว้าวว้าว <laughs> อะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยดีเลยจริงๆคือยี่ห้อเนี้ยเขามีแบบแก้วสำหรับเหมาะทุกช่วงวัยเลยไม่ว่าจะเป็นแบบน้องที่เพิ่งจะเริ่มน้ำได้หัดกระดกแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หัดดื่มแก้ว
มาว่าวที่แปลว่ายิงไม่โดนปะ
ได้อย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> นะคะแล้วก็อันนี้เหมือนอารมณ์เหมือนแบบว้าวแก้วดีจังเลยแก้วสวยจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าใช้ได้ตั้งแต่แบบเริ่มหัดกินแก้วเลยใช่ไหมแล้วก็ใช้ได้ยาวจนถึงผู้ใหญ่ที่เป็นแบบโตๆจะใช้พกไประหว่างวันเดี๋ยวนี้เขาแบบกระแสรักโลกใช่ไหมหรือบางคนที่จะแบบออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะหน้าตาอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแก้วหัดดื่มสองร้อยหกสิบองศาของเด็กสำหรับอายุสองเดือนขึ้นไปนะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Wow Cup Kit นะคะ No more spill ก็คือมันจะไม่หกเลอะเทอะนะคะแกะออกมาเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคือข้อดีของมันนะก็คือแก้วหลายๆประเภทที่มันมีฟังก์ชันเยอะๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะมาด้วยความที่ล้างทำความสะอาดยากอย่างเช่นแก้วของเด็กใช่ปะมันจะมีแก้วที่แบบนอนกินได้แม้กระทั่งแก้วที่พวกมีหลอดอะไรเงี้ยค่ะหลอดมันย้อยออกมาได้แต่ข้อเสียมันก็คือเวลาล้างทำความสะอาดอ่ะมันด้วยความมันมีหลอดอ่ะมันก็เลยจะมีความแบบยากนิดนึงเราต้องใส่ใจในการล้างนิดนึงนะคะแต่อันนี้ก็คือแก้วก็คือแก้วเห็นไหมมันก็คือแก้วกินน้ำปกติเลยนะคะซึ่งเวลากินเนี่ยเขากินยังไงเหรออย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ก็คือล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะผลิตภัณฑ์ก็คือเขาเป็น
จริง
บี พี เอ free วัสดุอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเห็นไหมมันจะมีชิ้นเป็นคล้ายๆชิ้นยางซิลิโคนนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นฐานที่แบบมีรูเพื่อให้น้ำผ่านมาได้อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเทน้ำ
ประกอบเสร็จแล้ว
เมื่อกี้เห็นแม่บอกว่านะฟรี บี พี เอ
บี พี เอ ฟรีโอ้ยตากล้องมันไม่เคยมีลูกว่ะมันไม่รู้จัก
บี พี
อืม
คือ บี พี เอ ฟรีเนี่ยมันก็คือพวกสารต่างๆที่แบบเป็นสารก่อมะเร็งอ่ะส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเด็กอะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเด็กอย่างเช่นขวดนมอะไรที่จะต้องให้เด็กแบบใช้กับถ้วยชามแย่เข้าปากเด็กอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็น บี พี เอ นี่กินจริงจังเหรอเนี่ยขวดยังไม่ล้างเลย
ใช่ กินไงอ่ะ
บีพี เอ ฟรีแต่ไม่ล้างก่อนมันก็ไม่รอดนะเธอ ไม่หมาม่ายังกินไม่เป็นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองกินดูก็คือมันก็ต้องลองแหละเพราะเรายังไม่ได้ล้างแก้วเนี่ยเขาจะบอกว่ามันไม่หกเห็นปะ
แกะออกมาเหรอ
คือซึ่งจริงๆถ้าน้ำปกติอ่ะมันจะต้องมีฝาปิดแบบกรึกๆให้มันหกได้แต่อันนี้ก็คือจะตีลังกาจะยังไงน้ำก็จะไม่หกทั้งๆที่ตรงนี้เปิดออกมา
อืม รู้แล้วมันต้องแงะ
ไม่ต้องแงะดิเวลากินไม่กินไม่ต้องอย่างนั้นเห็นปะมันก็จะมีรู
มันต้องแงะแล้วกิน อะไร
ถูกไหมเราจะลองกินดูว่าเขาบอกว่ากินได้รอบด้านเลย
โอ้โหดีมากเลย
ยังเลย
เนี่ย
อืม มันกินได้ไปดูดไปทั้งอย่างนั้นเลย ดูดอะดูดดูด ได้ไหม
ดูดไม่ขึ้น
ใจเย็นๆน้ำมันยังไม่ถึงเลยอะก็ต้องใส่น้ำเต็มเต็ม
อ่ะ อืม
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 เห็นไหมแล้วลองคว่ำดิหกไหม
ไม่หก
เออมันไม่หก
เออหนูเอานี้ไปโรงเรียนนี่แหละ
เฮ้ยมันเป็นนวัตกรรมที่ดีมากเลย
ปกติหนูเป็นตัวทำน้ำหกเลย
ไม่แล้วคือข้อดีของอันเนี้ยที่แม่แอนคิดว่ามันดีสำหรับเด็กที่ฝึกการฝึกกินแก้วปกติอะเราเทน้ำแก้วธรรมดาใช่ปะมันจะไม่มีฝาปิดแล้วเด็กเขาเวลากินอะบางทีมันจะมีการเทพรวดหกเลอะเสื้อเต็มไปหมดเลยเพราะเด็กอะไม่รู้จังหวะว่าฉันจะต้องกระดกน้ำแก้วน้ำสูงต่ำแค่ไหนแต่ถ้าอันเนี้ยก็คือมันจะดีตรงที่ถ้าสมมุติกระดกเยอะ เราก็กินได้ปกติเลยโดยที่แบบว่ามันเหมือนจำกัดปริมาณน้ำที่ออกมาอะไรเงี้ยค่ะและที่สำคัญก็คือมันไม่หกแบบลดคอแบบนี้น่ะเนาะนึกออกปะใครมีลูกจะต้องนึกออกว่าถ้าสมมุติเราฝึกลูกกินแก้วน้ำใหม่ๆเนี่ยคือมันจะเป็นอะไรที่แบบยากมากเลยเราต้องเราต้องแบบใช้แก้วเล็กๆค่อยๆเทน้ำทีละนิดฝึกเขาอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ก็คือจะแบบลดปัญหาดีมากๆเลยและที่สำคัญคือสบายไม่ต้องมีฝาปิดให้มันเว่นเวอร์อะไรประมาณนี้นะคะโอเคเนาะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นปริมาณที่ใหญ่ขึ้นอ่ะน้องกายถือดิสีสันสวยงามนะคะสำหรับแบบ อันนี้มันเหมาะกับผู้หญิงเนาะนะคะคือถ้าสมมุติใครจะกลัวแบบตรงนี้เลอะเทอะปากเนี่ยก็สามารถเขามีฝา สำหรับปิดได้ด้วย นะก็สามารถพกไปไหนมาไหนออกไปข้างนอกไปออกกำลังกายได้ทำให้เราสามารถกินน้ำได้เยอะขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยพลาสติกดูเหมือนจะเป็นพลาสติกสองชั้นข้างนอกเป็นสีใสข้างในเป็นสีเขียวนะคะคือเอาเป็นว่าแม่แอนว่ามันสะดวกมากเลยแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะคือมันล้างทำความสะอาดง่ายมากๆก็ถ้าใครสนใจนะคะแก้วแบบนี้ก็ไปซื้อได้ที่ Wow Gear Thailand นะคะเมื่อกี้แอบเข้าไปดูแบบ search ในออนไลน์เนาะก็มีทั้งในแบบว่าพวก Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยค่ะ search แล้วมันก็จะขึ้น search แค่คำว่า Wow Gear นะคะ Thailand โอเคสำหรับแก้วนี้เนี่ยแม่รู้สึกเมื่อกี้เห็นราคาอยู่ที่หกร้อยยี่สิบบาทแก้วใหญ่ไม่แน่ใจราคาเหมือนกันลองสอบถามไปแล้วกันนะคะแถมนิดนึงเผื่อใครจะสงสัยว่าปริมาณความจุมันเท่าไหร่ขวดนี้เนี่ยนะคะจุอยู่ที่สิบออนซ์หรือสองร้อยเก้าสิบหกมิลลิลิตร ตีว่าประมาณสามร้อยมิลลิลิตรนะคะขวดนี้อยู่ที่หกร้อยมิลลิลิตร ก็เทียบเทียบก็ประมาณน้ำเปล่าที่ขายตามน้ำขวดนะคะขวดหนึ่งประมาณ ห้าร้อยหกร้อยมิลลิลิตร ก็ประมาณนี้ ชิ้นที่สองนี่นะคะโอเคเขาไม่ได้ส่งมาให้เราฟรีเราซื้อจากเขาแต่เราจะรีวิวให้เขาฟรีนะคะกล่องนี้ส่งมาจากยิ้มแย้มช็อปพ่อบอมแม่ปุ๋ยนะคะเขาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ยิ้มแย้มช็อป ใช่
นะคนติดตามเยอะมากเลยแล้วเขาก็ทำอีกอาชีพนึงก็คือขายรองเท้าซึ่งจริงๆเขามีหลายแบรนด์ของที่เขาเอามาขายก็คือประมูลจากศุลกากรเหมือนแบบคนเอาเข้ามาแล้วผิดกฎหมายโดนศุลกากรยึดอะไรประมาณนี้นะคะศุลกากรก็เอามาขายทอดตลาดนะคะแม่แอนก็เลยแบบว่าเห็นรองเท้าสวยดีทั้งหมดนี้เป็นรองเท้าของแท้นะแต่ว่าบางอย่างอาจจะไม่มีกล่องอะไรประมาณนี้นะคะโอเคคู่นี้ราคาเต็มๆอยู่จริงๆอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทแต่แม่แอนซื้อมาได้ที่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาท ถูกมากถูกมากเวอร์นะจริงๆตอนแรกเขามีกล่องมาให้ด้วยแต่น่าจะสื่อสารกันผิดเพราะว่าตอนแรกสั่งมาแล้วแล้วไซส์มันเล็กเกินก็เลยบอกเขาให้ว่าให้ส่งคู่ใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมไซส์หนึ่งมาอะไรประมาณนี้แล้วแม่แอนก็นึกว่าเขาจะส่งกล่องมาด้วยซึ่งแม่แอนกล่องเก่าอ่ะคืนเขาไปหมดอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ซีเรียสนะคะก็โอเคตามนี้นะคะสวยงามคือน้องเกดอ่ะเคยบอกอยู่แล้วว่าชอบอยากได้รองเท้า Fila เพราะว่าอะไรปะแม่แอนเดาว่าส้นมันสูง <laughs> เขาใส่แล้วเขาอาจจะสูงเพิ่มขึ้นเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่วัยรุ่นผู้หญิงยุคนี้ชอบใส่ด้วยแหละคือกำลังฮิตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะใครอยากได้นะคะราคาดีๆอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะของมีจำนวนจำกัดก็ติดต่อไปที่ยิ้มแย้มช็อปค่ะบอกว่าตามมาจากแม่แอนนะคะแม่แอนเห็นเผื่อคราวหน้าเขาจะแบบว่าลดราคาให้แม่แอน แต่จริงๆเขาก็ลดราคาให้นะ
นี่ถ้าบอกมาจากแม่อันนี้ได้ราคาพิเศษไหมครับ
แพงพิเศษ ไม่ใช่ อ่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นของที่แม่แอน pre มา
รองเท้า
ใช่กรุ๊ป pre-order อีกแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวขึ้นกรุ๊ปไว้ให้ตรงนี้ละกันไป
ออกมา pre-order อะไรนักหนาเนี่ย
add เข้าไปละกัน คืออันนี้เป็นรองเท้าคู่มาม่ากับน้องกับเจ๊เกดมีส้นนิดๆนะคะก็คือสามารถใส่ไปเที่ยวนู่นนั่นนี่งูงี้ได้เลยปกตินะคะซึ่งเอามาลองใส่เอามาใส่คู่กับเกดเมื่อกี้ลองแล้วนะตัวรองเท้านิ่มใช้ได้ตอนแรกอะ ไม่คิดว่ารองเท้ามันจะนิ่มขนาดนี้
อืม
คือปกติรองเท้าที่มันมันไม่แพงอะมันจะต้องใส่ไม่สบายนึกออกปะ
มันต้องแข็ง
รองเท้ารุ่นกัดกัดเท้านะ
เออมันจะต้องกัดเท้าแต่เนี่ยใส่แล้วรู้สึกได้เลยว่าเออมันคงไม่กัดเท้าฉันหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ
มันไม่กัดหรอกมันไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิต
แล้วต้องออกมาว่า มันน่ารักดีอ่ะใส่คู่กับเจ๊เกดอ่ะ นี่อีฉันได้ลูกสาวเพิ่มอีกคนหนึ่งกายคะ
อ่ะพี่มีพี่มีลูกชายคนเดียวเหรอสรุป
กายคะเดี๋ยวมาม่าดูราคาให้ก่อนหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ใส่เข้า
ถูกไหม
อ๋อใส่ละ
ถูกมากเลย เอาเป็นว่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทราคาดีเวอร์เวอร์มากนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีขายแล้ว ถ้าใครจะบอกว่าดูคลิปนี้จบแล้วบอกแม่แอนซื้อที่ไหนนะคะ oh my god สลบไปเลย เพราะว่าเขา pre-order เป็นรอบๆจริงๆนะคะนะ มีหลายสีด้วย แต่แม่แอนแบบกลัวมันจะแข็งไง ก็เลยสั่งซื้อมาสีเดียว แต่ว่าเอ้ยน่ารักดีนะคะ เอาไว้ไปทะเลได้เลย มีส้นด้วยน้องเกดน่าจะชอบ
ทำไมผมนึกถึงซินเดอเรลล่าคู่นี้
รองเท้าแก้ว ใช่ไหม
ใช่
เจ้าชายอยู่หนใด
เจ้าชายอยู่อยู่ข้างล่าง
เจ้าชาย เจ้าชาย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกล่องถัดไปกันดีกว่าค่ะ อีกกล่องนึงนะคะ พรีมาจากร้านเดียวกับรองเท้า ร้านนี้พรีเยอะมาก คือเขาเป็นแฟนเพจแม่แอนนี่แหละ แล้วแม่แอนก็ซื้อของจากเขาบ่อย
ก็จะบีบ
อ่ะ อย่างแรกก่อนคือเป็นของที่ช่วงนี้นะ ตัดอันนี้ให้หน่อยครับกาย ช่วงนี้น่าจะต้องใช้การเป็นสติกเกอร์ห่อปกหนังสือนะคะ ปกหนังสืออ่ะ เออเวลาคุณพ่อคุณแม่เอาไปห่อตามร้านเครื่องเขียนอ่ะ มันจะเป็นปกสอด สอดหน้าสอดหลังถูกปะ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆระหว่างเทอมเนี่ย ปกมันจะแบบขาดเยินหลุดลุ่งลิ่ง
ย้วย
นึกออกปะ โดยเฉพาะ <laughs> รีบร้อนตัวเลย
ไม่ใช่หนูนะ
กำลังจะบอกว่ากายเนี่ยเป็นประเภทที่แบบไม่รักษาหนังสือมากๆ พอแบบไปโรงเรียนนะ กลับมาปลายเทอมนี่แบบหนังสือลุ่งลิ่งมาก หรือระหว่างกลางเทอมก็คือขาดหมดอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น
ไม่ใช่หนูไง
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่เลยมันก็จะมีแบบนวัตกรรมใหม่ที่เป็นสติกเกอร์ตัดเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีหลายไซส์ มีไซส์ไซส์นี้ ไซส์เท่านี้นะคะ แล้วก็จะมีไซส์เท่านี้ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่เลยทั้งหมดสามไซส์นะคะ เอ่อ เป็นเซต ซึ่งเวลาตัดเนี่ยเขาก็จะตัดแบบนี้นะคะ ก็คืออาจจะแบบเป็นแผ่นใหญ่แผ่นเล็กแล้วแต่เลยตามขนาดหนังสือนะคะ นะ เขาก็จะมีขนาด เอ สี่ สิบหก เค สามสิบสอง เค ทำไมเราไม่เคยรู้เลยว่า สิบหก เค สามสิบสอง เค คืออะไร รู้จักแต่ทอง ยี่สิบสี่ เค ทองปลอม <laughs> ทองเก นะ เอาเป็นว่าอันนี้คือมันเป็นของจีนแหละนะคะ เขาก็เป็นนวัตกรรมหนึ่ง ซึ่งจริงๆอ่ะแม่แอนก็เคยห่อแบบนี้ให้น้องกายมาก่อนแล้วนะ เราก็ไปซื้อพลาสติกตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปแล้ว เขาก็จะมีแผ่นสำเร็จแบบนี้นะคะ แต่อันนี้คือแบบพอซื้อมาเป็นปึกแบบนี้ราคามันถูกมาก รู้สึกว่าปึกนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ ทั้งหมดได้กี่แผ่นไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอแอบดูก่อน
นี่ครับ ได้เดี๋ยว
คือฝึกนี้สามารถใช้เกณฑ์จบม หกได้เลยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ก็คือเทอมการศึกษาเดียวแหละ มีเนี่ยไซส์เล็ก ไซส์ขนาดนี้ สิบสอง แผ่น ไซส์ สี่ร้อยห้าสิบคูณสามร้อย อีก สิบ แผ่น แล้วก็ไซส์ใหญ่นะ อีก แปด แผ่นนะคะ ก็
ใจอยู่เลย
เล็กแปดแผ่น กลาง สิบ แผ่น ใหญ่ สิบสอง แผ่นนะคะ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วครับ
รวมเสร็จแล้วก็ได้ประมาณ สามสิบ แผ่นนี่ สามสิบ ชุด ก็ห่อปกได้ สามสิบ เล่มเลยเนาะ ไม่มีขายเหมือนกัน อยากได้ต้องไปหาร้านพี เดี๋ยวขึ้นร้านพีให้นะคะ โอเค
เขาจ่ายเหรอครับ
ไม่จ่าย แต่เพื่อนกัน ตัวนี้เนี่ยเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะ กล่องสุ่มเครื่องเขียน
อ๋อ
นะก็เห็นบ้างรูปมันก็จะมีเนี่ยกระเป๋าดินสอมีดินสอมีคลิปหนีบมีตัวนี้มีสกอตเทปมีไม้บรรทัดมีกรรไกรอะไรประมาณนี้นะคะ
ต้อง อ๋อเข้าใจแล้ว
นะแม่แอนก็เลยซื้อมาให้น้องเกดไปแกะกล่องสุ่มอยู่ในช่องเกรซอภินพิชาเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรน่ารักปุ๊กปิ๊กกิ๊บเก๋ขนาดไหนไปดูที่ช่องเกรซอภินพิชาและที่สำคัญเราสั่งมาสองกล่อง เราไม่ได้ เก็บเอาไว้ ทั้งหมดคนเดียวนะคะกล่องหนึ่งเราจะเอาให้น้องเกรซแจก giveaway เพราะฉะนั้นใครอยากได้แบบนี้นะคะไปดูได้ที่ช่องเกรซอภินพิชาแล้วไปร่วมสนุกกันค่ะ บอกแล้วค่ะอยากได้ <laughs> นะถ้างั้นไอ้ที่บอกว่า giveaway เดี๋ยวขอเปิดกล่องออกมาตอนถ่ายคลิปน้องเกรซก่อนนะแล้วเดี๋ยวให้น้องกายตัดสินใจอีกทีนึงว่าเอาหรือไม่เอา
ทำไมไม่ใช้เครื่องคิดเลข
กล่องละร้อยหกสิบห้าบาท
ในกล่องพอจะมีนี้ไหมครับ iPhone สิบสอง ครับ
โอ้ยไม่มีหรอกปล่อยไปเถอะอ่ะไปติดตามที่ช่องเกรซอภินพิชานะคะกล่องนี้มูลค่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทแต่ว่าแม่แอนเห็นแล้วของมันแบบเยอะมากน่ารักมาก มากล่องสุดท้ายค่ะน้องกายกล่องสุดท้ายนี่สั่งจากกรุ๊ปธรรมศาสตร์และการฝากร้าน
นี่ครับ
จุฬามาร์เก็ตเพลสอะไรประมาณนี้
ก็แสดงว่าธรรมศาสตร์
นะนะคะอันนี้เขาก็จะเป็นเหมือนเป็นโรงงานทำกางเกงแต่ว่าแบบเหมือนเขาส่งออกไม่ได้เขาก็เลย
คอ ยาว
เอามาขายในนี้ซึ่งลดราคาลงนะคะแม่แอนเห็นว่ามันเออน่ารักดีเป็นผ้าแบบ ผ้าฝ้ายย้อมสีนะแม่แอนว่ามันดูแบบเออสวยดีนะคะใส่สบายๆบางทีเราใส่แบบอยู่บ้านหรือใส่แบบว่า ไปไหนเนาะผ้าลายผ้าไทยบางทีช่วงนี้เขาก็แบบว่าฮิตๆกันเลยประมาณนี้ค่ะใส่กับเสื้อขาวเสื้อดำนะแค่นี้ก็แบบว่าเรียบร้อยออกไปไหนมาไหนเป็นผู้เป็นคนได้แล้วค่ะโอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นั่งดีๆนะคะกับมาดามแอนแกะกล่องรีวิวของช็อปของใช้ของจากแฟนๆนะคะถ้าใครอยากส่งอะไรมาให้มาดามแอนแกะกล่องก็สามารถติดต่อทาง
ชอบของใช้ของจากแฟนๆ
inbox มาดามแอนคุณแม่แอนลูกสามใน Facebook ได้เลยเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะคะและถ้าใครนะคะสนใจชิ้นไหนอะไรยังไงอย่าลืมไป follow ไอ้ร้าน pre-order นะนะคะเดี๋ยวเราขึ้นให้ด้วยนะคะเพราะราคาเขาดีมากๆเลยแต่ว่าสั่งแล้วห้าม cancel เพราะว่าสั่งแล้วจะต้องรอเวลาประมาณ ห้าถึงยี่สิบ วันโดยประมาณนี้นะคะวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ